แม่นตรงไหนอะ แม่นทำไมมันยิงไม่เห็นโดนหัวพี่ อะไรป้อง ประจำอยู่เนี่ย
นั่นหัวนี่
มาต่อไป
โอ้ my gosh
ไปมาแล้วเหรอ
โอ้ยมันเข้าไปเอแล้ว
น่า
โอ้ เอ้า
เฮ้ย
ไม่ได้ยิง
ป้อง
เลือดเขาไม่เยอะว่ะ อะไรยิง
เออ อีกตัวหนึ่งเข้ามาแล้ว
ยัง
แบงค์ยังไม่ตาย
แบงค์ร้อยสามสองป้องร้อยสิบ ไหวอยู่แล้ว มาแล้วมาแล้ว
ทีมเราชุดเราขอเลือดเลือดร้อยทีมบูเลือดร้อยสองสองกันหมดเลยเนาะ
บีนะเขาไปบี เขาไปบีฮะ
ทีมเราอะเลื่อนร้อยสิบอัพ ใช่ไหมป้อง
บีบีไม่อยู่ โดดแท่นนะ
ท่านท่านท่านเอาไม่ทันไม่
อ้าว
ชุดเราขอเราผู้หญิงกันหมดยกเว้นพี่ไอเลือดไม่เต็มค่อย
ต้องละ จบแล้ว เขาทำไมอ่ะ
พี่ไอไม่ แต่ เหมือนไปอ่ะไม่ชอบเลย
โอ้ตัวละครผู้หญิงเหมือนไป ไปเลือดร้อยเท่าไหร่ร้อยสามสองใช่ไหม
แม่งใส่หน้ากากนี้โคตรน่าเกลียด
อะ
ไม่เหรอกะอาปูเลปูล่า
เสือกเสือก
ฮะ
แม่งไม่ไปคุมยาว ให้ปลาคุมยาวเอง
เนี่ยประจำ
ไปพี่ไอคุมยาว ไม่มาเลยป้อง
อาปูเลปูล่า
ไม่มา โอ้
มิดไนท์ป้องมิดไนท์บลูนะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยไปเอ้ย
โอ้ยมันใช้ลูกซองว่ะบน
ป้องเข้ามาแล้วโอ้โห เออ ตัวเดียว
โอ้ไปจะตายเลยเนี่ย
ถ้าเลือดรวมกันก็สามสิบอะ
เอ้า ทำไมไปเลือดเหลือสิบห้ามาโดนยิงอะโดนยิงแค่ไปแป๊บเดียวก็เลือดเหลือสิบห้าไม่ไม่กลางๆตัวเลยอะ ไม่ถักๆเลยอะยิงเข้าตัวเลยอะ
ประจำ ตำแหน่ง
เออแค่แค่มังกรแม่งก็กากเนาะ
อ่า
ป้องให้เขาไปช่วยเปล่า
โอ้แม่งมาเลย
ยาวไม่มานะ
ใคร
โอ้ยเหนื่อย
เฮ้ย
โห
เฮ้ย
เที่ยง
สามตัวไปไหวเปล่า โอ้โห
ไม่ไหว
สี่ตัวเลยไม่ใช่เหรอ สี่ตัวเลยไม่ใช่เหรอ
เออ
ใครตามมั้งเนี่ยอ้อเพื่อน เย็ด เย็ด
เป็นไรไป เห็นเด็กเด็กผู้หญิงเลยเอาเรื่องผู้หญิงว่ะ
ดีใจแก ลูกกระสุนมันดีว่ะไม่ค่อยดีดเลย
มาแล้วมาแล้วสองตัว
ไปช่วยเปล่าช่วยเปล่า
ระเบิดระเบิด โอ้
Bomb has been planted.
บีหรือเอวะ
ไปหลัง
เอ้า
เดี๋ยวไปดูบี
กูบอก
เฮ้ย แบงค์ระวังหลังได้ยินเสียงลูกซองมา
เอ้า
ตายแล้วหนึ่งไปแบงค์ลงไปวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบงค์ลงไปเลยไวไว โอ้ไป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  หลังหลังบนบนหัวบนหัว go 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 มาแล้วมาแล้ว แพ้
เฮ้ย ทำไมได้ฆ่าเลยเอ้
โอ
ตาต่อไปกูใช้
ยฆ่าได้ห้นึ่งตัว
ตายแล้วไง
ซองเลย
แม่งเข้ามาใหม่
บ้องเดี๋ยวตอนต่อไปเขาจะซองนะ
ยายังไม่มาเดี๋ยวจะมาแล้วเนี่ย ไม่ลงหรอก
ยัง
โอ้ยเมื่อกี้เห็นชื่อแวบแวบ
ยังไม่มาป้อง
ห้องนี้แม่งต้องไปบีใครไปดูบี
ไม่เขาดูดีด้วยเปล่า
เฮ้ย นั่นไงเหมือนเห็นชื่อแวบแวบเมื่อกี้
โอ้ยมันยิงระเบิดว่ะ
มันไม่มาว่ะ แม่งต้องรู้ว่าไป แม่งรู้ว่าไทยเสร็จล็อกหัวไม่ ก็เลยแม่งไม่กล้า
มันลอยกล้อง
ถ้าเนี่ยมาเนี่ย
เฮ้ยสอง หนึ่งเฮ้ย มีคนหนึ่งอ่ะเออ เมื่อกี้เขาเผยยิงหัวไอ้คนนั้นได้อ่ะโอ้ฟุกอ่ะ โคตรฟุกเลยอยู่ดีเผลอไปยิงหัวคนอ่ะ ยิงตัวแล้วเผลอไปโดนหัวโอ้โหรู้สึกแบบว่าปลื้มปิ่ม
กล้องเขาว่ายาวนี่ไม่มาละมั้ง มาแล้วมาแล้วโอ้โห แล้วหกหกหกแปด แบกมาแล้ว
ยังไม่โดนเลยอ่ะ ครั้งนี้ดูเหมือนจะแพ้ รู้สงสัย
อ๋อ
อย่าไป
แท่นแท่นสองแท่นสอง
ไปละไปด้วย
ไปสองตัว
ไปแล้วไปด้วย
ไปแล้วกล้อง ระวังนะ วางไปเลย
โดดแทง
ระวัง ไปแล้ววิ่งหนูมา
ไปกู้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  โอ้ใครเร็วฮันต้องนึกว่าจะโหดใช่ไหม
ก็เลยจะได้ไม่เสียเวลา
อ้าวโอเคพูดได้แล้ว
Bomb defused. Win.
เฮ้ย
แม่งร้องไห้